ครัวคุณแม่นภา นี่กำลังซอยหอมอยู่ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูชื่ออะไรนะแม่
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่องนะคะ นี่นะคะก็จะมีหอมแดงซอยมีพริก
นี่ก็ใส่เป็นลูกโดดอย่างนั้นแหละ ผักใส่ก็มีพวกมะเขือ เดี๋ยวที่ไม่รอให้แม่แบบเตรียมเครื่องให้พร้อม
เดี๋ยวอันนี้ค่อยๆดูกันอีกทีหนึ่ง
มีมะเขือมีหน่อไม้ ตะไคร้ซอยกระชายซอย ใส่หอมเยอะ
ทำไมต้องใส่หอมเยอะๆด้วยอ่ะ
ๆมันจะได้อร่อย
นี่จะได้อร่อย
ทำให้ถึงเครื่องเนี่ย
เครื่องต้องถึง โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน เครื่องพร้อมอีกทีหนึ่งนะคะ
ซอยตะไคร้ลูก
ตะไคร้เราต้องแบบว่าซอยให้เป็น professional อย่างนี้นะคะ คนถ่ายก็ไม่สามารถซอยได้แบบนี้นะจะบอกให้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะก็จะมี หน่อไม้มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศ <laughs> มะเขือ มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
แล้วก็หอมแดงซอยตะไคร้กระชายพริก แล้วก็มีใบมะกรูดซอยด้วยค่ะ
เอามาฟังนะ
เราก็จะตั้งหม้อแล้วก็ใส่กะทิกะทิก็คือ 1,000 ml ที่แม่ใช้ นะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มมาไว้แล้วลงไปในน้ำกะทิที่มันเดือด ใส่เยอะใส่น้อยอะแม่
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ห้ากระบวยละ
อันนี้5กระบวย
หกเดี๋ยวเรา
5ทัพพี
ห้าทัพพี เดี๋ยวเราก็ค่อยนั่นใหม่ พอไหม แล้วแต่คนชอบ จัดไม่จัด เนี่ย มันอ่อนนะเนี่ย
อืม
ทัพพีไม่พอ6 7 8 9นี่แหละ ต้องให้เข้มข้นเลย เดี๋ยวนะถือใช่ไหมเข้มแล้วนะ เดี๋ยวรอ
นี่นะคะหลังจากน้ำเดือดแล้วแม่ก็จะใส่
อุ้ยระวังระวัง ระวังระวัง ระวังเดี๋ยว มันกระเด็นมันกระเด็น เดี๋ยว กระชายตะไคร้ หัวหอมซอย พริกลูกโดดใส่ไปเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยว มะเขือเดี๋ยวใส่พร้อมปลาดุก มะเขือ เดี๋ยวรออันนี้นั่นที
มาแล้วนะคะวันนี้เมนู ลืม
ปลาร้าทรงเครื่องค่ะ
ปลาร้าทรงเครื่องครัวแม่นภานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ปลาร้าทรงเครื่องค่ะ แม่ไอ้ฉันเอาช้อนมาชิมได้เลยลูก น่ะไปหยิบช้อนน่ะตรงนั้นน่ะ เอาว่า
เราก็ใส่ปลาดุกลงไป
ใส่ปลาดุก
เมนูนี้แม่ทำบ่อยปะเนี่ยเป็นเมนูชอบปะเนี่ยทำบ่อยไหมเนี่ยเมนูเนี้ย
นะ อืมใช่
ทำไมถึงชอบเมนูเนี้ย
แต่ มันกินคล่องคอดีง่าย เสือ พอมันเดือดแล้วเราก็ใช้ได้แล้วลูกกินได้เลย บางคนเขาจะกินแบบดิบๆอย่างเงี้ยพอเดือดปั๊บเขารีบปิดแก๊สเลยเขากลัวมะเขือเละกลัวไม่กรอบ
อืม
เอาแล้วลูกกันไหม อ๋อนี่เครื่องแน่นๆ
อือหือ
เครื่องแน่นๆเลยไหม
สวยงาม
อ๋อเนี่ยเครื่องแน่นๆเลยเห็นไหม
น่ารับประทาน
อ๋อแม่ไม่อยากคนเนี่ยเดี๋ยวปลามันเหม็นคาวอ่ะ ต้องรอให้มันเดือดจัดๆเนี่ย เดือดจัดก็สุกแล้ว